สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันที่ 20 มิถุนายนนะคะ เราจะเห็นว่าเมื่อวานนี้ดัชนียืนบวกได้ตลอดวันนะคะ แต่เริ่มมาย่อตัวลงในช่วงท้ายพร้อมเกิด bearish divergence จากทั้ง MACD และ Modified Stochastic ในกราฟ 60 นาทีนะคะ แต่ว่ายังไม่เกิดสัญญาณขายออกมานะคะ แค่มี bearish divergence เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมองหาจังหวะทำกำไรหรือว่าทยอยขายแบ่งขายตามแนวต้านนะคะ ถ้ายังขึ้นต่อเราก็มองว่าแนวต้านก็จะอยู่ที่ 1585 กับ 1590 จุดตามลำดับนะคะ แล้วก็ถ้า อ่อนตัวลงมาก็สามารถตั้งรับได้นะคะ ที่แนวรับ 1575 และ 1570 จุดค่ะ Stock View นะคะ ตัวแรกจะเป็นตัว ADVANC ADVANC นี่ในที่สุด MACD ก็กลับมาส่งสัญญาณซื้อนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าเครื่องมือระยะสั้นเนี่ยให้สัญญาณนำไปตั้งแต่ช่วงต้นเดือนนะคะ เพราะฉะนั้นราคาเนี่ยน่าจะได้เวลาเดินหน้าขึ้นทดสอบแนวต้านเดิมที่ 178 กับ 180 บาทได้ตามลำดับนะคะ รับที่ 174 Cut Loss ที่ 172.5 ค่ะ ถัดมาเป็น JWD นะคะ ตัวนี้วอลุ่มหนุนให้ราคาเดินหน้าขึ้นปิดเหนือเส้น EMA 25 พร้อมสัญญาณซื้อจากเครื่องมือทั้งระยะสั้นและกลางนะคะ คาดว่ากำลังฟื้นตัวขึ้นจากจุดต่ำ แนวต้านต่อไปก็อยู่ที่ EMA 75 ประมาณ 8.7 ถึง 8.8 รับที่ 8.4 Cut Loss ที่ 8.3 ค่ะ ตัวสุดท้ายจะเป็นตัว TU นะคะ TU เครื่องมือก็ทยอยกันกลับมาส่งสัญญาณซื้อนะคะ โดยเฉพาะการให้สัญญาณซื้อของ MACD ที่อยู่เหนือ Zero Line แสดงว่าราคาหุ้นนี่น่าจะกลับสู่ความแข็งแรงได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ รับที่ 21.2 ต้าน 21.8 ถึง 22 บาท Cut Loss ที่ 21 บาทค่ะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ